สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า 24 ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป ugphone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ก็เล่นแบบนี้ประมาณ8ชั่วโมงนะเต็มๆเลย8ชั่วโมงนะทุกวิธีฟาร์มเงินเยอะๆทำยังไงนะทุกคนก็พี่เล่นเป็นสายฟรีนะทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะครับทุกคนฝากคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยไปเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ได้ยังไงนะ ตอนแรกนะพี่อยู่ด่านแรกนะ พี่มีตัวนะที่พี่เล่นนะก็คือพี่จะตัวใส่ตัวสีม่วงนะทุกคนด่านแรกอ่ะพี่จะใส่ตัวสีม่วงๆพี่ลบไปแล้วแหละตัวสีม่วงๆตัว mythic ปกตินี่แหละต่อมานะครับพี่ก็เปิดน้ำยาที่เขาให้อ่ะโค้ดเนี่ยทุกคนมันจะมีให้2อันนะน้ำยา2อันใช่ไหมพี่ก็เข้าด่านนี้ครับดันเนี่ยมันจะมาทุกประมาณสัก เช่นนะเที่ยงคืน10เที่ยงคืน40อะไรประมาณนี้นะมันจะมาทุกๆ30นาทีนะทุกคนเดี๋ยวพี่เข้าดูคือมันได้เงินเยอะมากเลยนะทุกคนอย่างแรกเลยน้องๆต้องมีตัว mythic นะตัวสีม่วงๆอ่ะกรอบม่วงๆด่าน1หรือด่านไหนก็ได้อ่ะเอามาก่อนนะทุกคนแล้วก็จะฟาร์มเงินนะคือดันอ่ะมันได้เงินเยอะมากๆเลยทุกคนโอ้มีคนเข้ามาด้วยว่ะทุกคนเอ้ยพี่ก็ตีไม่ทันเขาแน่เลยวะโอเคไม่เป็นไรทุกคนแนะนำว่าไปคนเดียวยิ่งดีเลยเพราะเราแบบ damage น้อยไงสมมุติถ้าคน damage มากอ่ะมาแย่งเราตีใช่ไหมเงินก็จะได้น้อยนะทุกคนแต่ของอ่ะของก็จะได้เหมือนกันนะแบบได้กับคนอื่นเท่าๆกันอ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่รีห้องเลยดีกว่าทุกคนเพราะพี่ไปต่อไม่ไหวแล้วนะทุกคนทุกคนดูซ้ายมือดิครับก็เป็นล้านเลยทุกคนที่นี่พี่ลงกับใครไม่รู้นะ damage เขาก็โหดพอสมควรเลยนะทุกคนแต่สมมติถ้าเราลงคนเดียวน่าจะถึงด่านที่5ด่านที่6นะครับห้องนะมาถึงอ่ะก็จะได้ประมาณเกือบล้านเหมือนกันนะ800,000นะครับที่พี่ลงนะแบบไม่ใช้คูณ2นะตอนนี้นะทุกคนถ้าใช้คูณ2น่าจะ2ล้านนะครับประมาณนี้ที่พี่สุ่มตัวนะพี่จะได้ตัวนี้นะตัวสีม่วงเนี่ยตัวเนี้ย พี่ก็ใส่3ตัวใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเห็นคลิปพี่นะลงวันจันทร์ครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปลงตั้งแต่แรกเลยที่พี่ฟาร์มนะเริ่มฟาร์มเลยนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าใครอยากเห็น EP ที่พี่แบบฟาร์มตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็กดไลค์กันเยอะๆนะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะมาตัดต่อให้นะทุกคนคลิปนั้นพี่อัดไว้ประมาณ6ชั่วโมงเลยนะก็คลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี